ต้องขอบคุณสมายครับเพราะว่าเรื่องนี้ผ่านไปได้ด้วยดีส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามีสมายครับ
อุ้ย
อืมยังไงอ่ะ
สมายเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนเก่งมากเลย
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
อย่าอ่อมสู้พี่พี่อ่อมแล้ว อ่ะสวัสดีทักทายกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะสมายค่ะ
สวัสดีครับ แทนบุรันรัตน์ครับรับบทเป็นไม้ครับ
อืม
สมายรับบทเป็นอบเชยค่ะ
จากละครเรื่องอะไรคะ
ครับผมพวกเราสองคนจาก <laughs> จะตีกันอีกแล้ว ครับผมพวกเราสองคนจากละครเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดครับ
ได้ข่าวว่าแบบว่าเวอร์ชันนี้คือรวมทุกอย่างไว้หมดเลยสำหรับเรื่องนี้เลย
ใช่ค่ะเรื่องนี้เราครบรสมากค่ะมีทั้ง
เออ
บู๊ดราม่าแอคชั่นแฟนตาซีก็คือมีครบทุกอย่างเลยทุกคนจะได้ชมความสนุกครบรสได้ที่เรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดแน่นอน
อืม
ใช่ครับแล้วก็เป็นละครแนวแอคชั่นฮีโร่แฟนตาซีที่ว่าห่างหายไปนานครับก็
อืม
รับรองว่าถ้าเกิดใครได้ชมนะครับก็จะรู้สึกตื่นเต้นไปพร้อมกับพวกเราครับ
อืมสมมุติถ้าเขาเป็นแฟนละครชุดนี้อยู่แล้วเนี่ยเขาดูแล้วเขาจะเป็นยังไงคะ
ก็มันก็มีความแตกต่างนะคะเพราะว่า
อ่าใช่ใช่
เวอร์ชันเก่าเนี่ยเขาก็จะทำไว้อีกแบบนึงเวอร์ชันเนี้ยมันก็จะมีความน่ารักความตลกกุ๊กกิ๊กเพิ่มมาขึ้น
อืม
เรื่องเก่าก็จะเป็นแบบบูแอคชั่นอย่างเดียวเลยแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะมีแบบอะไรขึ้นมานิดนึง
ใช่ ครับผมแต่ว่ามันก็จะเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเกิดการเปรียบเทียบถูกต้องไหมครับแต่ว่าอยากให้แฟนๆนะครับผมเปิดใจในเวอร์ชันของพวกเราเพราะว่า
อืม
ด้วยทางผู้กำกับของเราพีเตอร์ครับเขาอยากให้มีความแปลกใหม่
อืม
ก็จะมีความการปรับบทบ้างนิดหน่อยแล้วก็มุมภาพหรือว่า พวก comedy อะไรที่สอดแทรกไปต่างๆครับก็คือจะไม่ซ้ำกับเวอร์ชันเก่าครับผม
อืมรุ่นเราเคยดูกันมาบ้างไหม
ก็มีผ่าน
เคยครับเคย
เขา
ผ่านผ่าน
เคย
มีหลายภาคนะเราเคยดูแบบว่ามีใครจำภาคไหนอะไรยังไงได้บ้างไหม
ผ่าน
ก็ของแทนจะเคยดูภาคแรกเลยครับตอนที่ยังเป็นลูกผู้ชายไม้ตะพดของพี่พอสลันกับพี่เคลลี่
เออ
เราก็จะรู้สึกว่าของเขาเป็นบูแอค
อืม
มันมีมากกว่านั้นอีก
ชั่น ไม่มันมีของพี่เหน่งวัชระเวอร์ชันแรก
อ่า
แล้วก็พี่พอสพี่เคลลี่ภาคหนึ่งแล้วก็จะเป็นตะพดโลกัน
อืม
ใช่ครับ
นี่เขาทำกันบ้านไง
นะ นะแฟนมันธุ์แท้
เรายัง
เฮ้ยผมชอบฮีโร่อยู่แล้วใช่ครับ
แฟนมันธุ์แท้ หรอ อืมอืม
ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันที่ว่าตอนที่เราได้มารู้ว่าเราได้โอกาสได้รับบทนี้
อืม
เพราะว่ามันเป็นละครแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่ที่เราชอบ
อืม
ใช่พอมาตรงเนี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำให้ดีทำให้เรารู้สึกว่า มัน สมราคามันคู่ควรกับการที่แบบเราได้รับบทนี้ครับ
เอออ่ะทำไมล่ะคะคุณเคยดูภาคไหนมาคุณเคยแบบว่าอะไรยังไงมาไหม
ก็ผ่านๆเวอร์ชันล่าสุดที่เป็นของพี่ทิสากับพี่พอสค่ะเพราะว่าเวอร์ชันนั้นเขาก็ดังมากเรตติ้งเยอะมาก
ผ่าน อ่ะ อืม อืม อืม
พอมาเวอร์ชันเราเราก็กังวลนิดนึงเนาะแต่เราก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าแต่ละเวอร์ชันและก็นักแสดงแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่าผู้ชมจะชื่นชอบเราไหมเออ
ครับผม ใช่ จะถูกจริตกับเวอร์ชั่นไหนแบบไหน
แต่ว่ารับรองว่าเวอร์ชันนี้สนุกมากจริงๆค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนติดตามค่ะ
อืม เห็นว่าเป็นการรวมทุกเวอร์ชันไว้ในแบบเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยคือแบบว่าคือทุกคนดูมาทั้งสามเวอร์ชันเนี่ยก็จะมาเนี่ย ในเรื่องนี้เลย
ด้วยความที่ว่า สมัยยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงด้วย
อืม
ความเปลี่ยนแปลงทางด้านเสื้อผ้า
ใช่ครับก็ไม่ว่าจะเป็นบทละครเสื้อผ้าเทคโนโลยีอะไรก็จะแปรผันตามยุคตามสมัยครับ
อืม
อืม
ใช่ก็ เหมือนของเขาสมัยก่อนเขาจะแบบไปทางบู๊เลยแบบ
ใช่
จัดๆเลยแต่ของเราก็คือจะรวมบู๊
จะบู๊หนัก
action comedy มีน่ารักกุ๊กกิ๊กมีดราม่าสอดแทรกเข้ามาครับผมให้เหมาะกับความเป็นแบบละครเย็นจะมีความสั้นมีความกระชับใช่ครับ
อืม ใช่
อืมอ่ะ character กันหน่อยเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคน
ของแทนนะครับรับบทเป็นไม้ character ของไม้ก็คือจะเป็นผู้ชายนิ่งๆผู้ชายซื่อๆแต่ว่าเราก็จะมีความแบบ
อืม
รักความยุติธรรม
อืม
ต้องการที่จะปกป้องตัวเองปกป้องพ่อครับผม อะไรใครใครโบกมือใหญ่ๆ
<laughs> พี่ บายบาย
อ๋อบายบาย
ค่ะส่วนของสมายนะคะอบเชยก็เป็นลูกสาวของนักมวยค่ะคือคุณพ่อชื่อสอนนารายณ์เป็นแชมป์มวย14สมัย
ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นเลี่ยงไม่ได้เลยว่าอบเชยเนี่ยจะต้อง บูได้เก่งได้เอ้ยเก่งเก่งต่อสู้
การต่อสู้
แล้วก็ในเรื่องเนี่ยเขาก็จะหลงรักไม้
อ่า
แล้วก็คอยปกป้องไม้ตลอดเวลาที่ไม้โดนรังแกค่ะ
อืมอ่ะพูดสิคะทำไมเราต้องหลงรักผู้ชายคนนี้เขาคะ
นั่นน่ะสิคะทำไมคะ
เออเราไปหลงอะไรเขา
<laughs> หลงทำไมคะ
มากมายคะยังไงคะ
เหมือนว่าในเรื่องเนี่ยอบเชยเขาชอบไม้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็เห็นว่าไม้เนี่ยเขาน่าสงสารเขาโดนรังแกเขาโด
ครับ
อืม
นแบบข่มเหงตลอด
โดนกระทำมาตลอด
แล้วเราอะด้วยความที่เราเป็นลูกผู้หญิงแต่เราเป็นผู้หญิงที่เราสู้คนได้เราก็แบบคอยช่วยเหลือเขาแล้วก็ support เขาค่ะ
เหมือนกับว่าเป็นความผูกพันตั้งแต่เล็กๆทำให้แบบรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยครับผมพอเลยนานๆเข้ามันก็พัฒนาเป็นความรัก
เออนี่
ข้างเดียว
ครั้งเดียว
ใช่
รักข้าง
ด้วยโอ้ย
ครั้งเดียวครั้งเดียว
เดียว
ดูแบบว่า
ด้วย
อืม
เออยังไงคุณเมื่อไหร่คุณจะใจอ่อนให้เขาถ้าดูเราต้อง
ใช่
ก็
ติดตามช่วงไหนคะ
ถ้าจะใจอ่อนเลยครับก็จะเป็นช่วงกลางๆถึงท้ายๆแต่ว่า
อืม อืม
ในระหว่างนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าตัวไม้มันจะไม่มีความแบบความรักความอะไรอบเชยเลยแต่ว่าด้วยความที่ว่าไม้เนี่ยจะโตมากับพ่อคนเดียวคือพ่อเมฆทำให้การแสดงออกอาจจะแบบไม่พริ้วไม่แพร
อืม แพ้อ่า
วๆใช่ครับแต่ว่าก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีอบเชยอยู่ตลอดเราก็จะรู้สึกแบบอุ่นใจ
อ่า
แต่ว่าเราก็จะไม่ได้มี moment หวานแล้วก็แบบเออก็นี่อบเชยอบเชยช่วยเราก็ขอบคุณนะ
อืม
จะไม่ได้แบบซาบซึ้งอะไรขนาดนั้น
เหมือนเขารู้ว่าเราดูแลตัวเองได้เขาก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงเรา
หรือคุณเป็น friend zone ของเขาหรือเปล่าเขาให้คุณเป็น friend zone หรือเปล่าเนี่ย
ก็แรกๆเป็น friend zone ครับแต่ว่าต้องคอยติดตามว่าจะพัฒนาเป็นแฟนโซนเมื่อไหร่
อ่า เอ้
นี
เอ๊ะ
ย
่
เออเอาเรื่องนี้เจอกันครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกครับ
อ่าเป็นยังไงคะเอา first impression ต่อกันก่อนเป็นยังไงบ้าง
ผมให้คุณพูดก่อน
เออ
คุณรู้สึกยังไงผมแต่แรก
ก็น่ารักปกติเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นรุ่นใกล้ๆกันอายุเท่าๆกันมันก็เลยคลิกกันง่ายแล้วก็แทนเขา
อืม
เรื่องนี้เป็นพระเอกเรื่องแรก
อ่า
เราก็แบบมีแนะนำกันบ้างแต่ว่าเราก็เวลาเราเล่นละครเราก็ทำงานร่วมกันเพราะว่า เราก็ต้องใช้ร่างกายแล้วก็จิตใจร่วมกันในการทำงานเพราะว่ามันจะต้องไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
อืม
ก็สมายน่ารักครับเพราะว่าจริงอันนี้พูดจริงเลยไม่ได้กัดฟันพูดไม่ได้กำมือพูดด้วยจริง
แต่กำมือแน่นเลยนะกำไม้แน่นเลยนะ
<laughs> จับไมค์จับไมค์
เอาจับไม้อ๋อ
สมายน่ารักครับสมายเป็น partner ที่ดีก็
อืม
ต้องขอบคุณสมายครับเพราะว่าเรื่องนี้ผ่านไปได้ด้วยดีส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามีสมายครับ
อุ้ย
อืมยังไงอ่ะ
สมายเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนเก่งมากเลยเพราะว่า
อืม
เราเห็นว่าบทของอบเชยอ่ะค่อนข้างรับบทหนักในทางบู๊
อืม
แรกๆเราก็มีแอบคิดว่าแบบสมายไม่เคยเล่นบู๊เลยจะแบบ
อืม
จะออกมาเป็นยังไงแต่เอาเข้าจริงๆครับก็คือสมายทำได้หมดเลย
เหรอ
ไม่มีคำไหนที่สมายบอกว่าทำไม่ได้เลยมีแต่แบบเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ทำไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้ <laughs> เขาไม่มีสตันให้อ่ะ
เออ
ใช่ใช่แต่เก่งครับแต่เก่งพวกคิวบูแอคชั่นอะไรสมายเล่นเองหมดเลย
เราต้องเล่นเองหมดเลย
อืมแต่ละคนเคยเล่นมาก่อนไหมอย่างอาสมัยเมื่อกี้คือบอกว่าไม่เคยเลย
โอ้โห ก็มีแบบเตะต่อยบ้างนิดๆหน่อยๆแบบตอนแม่ปูเปี้ยวอะค่ะแต่ว่าพอมาเรื่องเนี้ยคือมันต้องบูให้เป็นแล้วเราก็มีการเวิร์กช็อปเรียนเพิ่มเพราะว่า
อืม อ่า อืม
ตอนเราไปเล่นในละครเนี่ยเราท่าเราต้องได้ถ้าท่าเราไม่ได้มันก็คนดูก็จะดูว่าเอ้ยมันไม่สมจริงใช่ไหมคะ
อืม
ท่ามันก็ต้องได้อะ
อืมนานไหมกว่าจะแบบต้องไปเวิร์กช็อปหรือแบบเรียนกันแบบเตรียมตัวนานแค่ไหน
ก็จริงๆเวิร์กช็อปอะไม่นานค่ะแต่ว่าทุกคิวที่มีบูเขาจะมีคุณครูมาสอน
ใช่ใช่ครับก็จะมี
เรียนกันหน้าเซตไปเลย
ใช่ก็จะมีพี่ๆทีม
ใช่
stunt ทีม ref stunt เขามาสอนออกแบบให้เลยครับ
เขามาออกแบบให้
อืม
ก็มันก็เป็นความรู้สึกสบายใจที่เขาจะบอกว่าแบบอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เรารู้สึก insecure แล้วไปเขาจะปรับให้ครับ
เขาก็จะปรับให้
อืมเอาแล้วแทนเคยเล่นมาก่อนไหมเรื่องบูเรื่องอะไร
แทน มีบู๊ผ่านมาบ้างนิดหน่อยครับก็มีเรื่องนี้ครับลูกผู้ชายไม้ตะพดที่ว่าแบบเรามาบู๊เต็มๆเลย
อืม
ก็จะเป็นพัฒนาการตัวละครของไม้จากที่แบบยังสู้ใครไม่ค่อยได้จากท่าที่แบบเหยาะแหยะหน่อยแต่พอไปกลางๆเรื่องเหมือนเรามีอาจารย์เป็นอบเชยเรามีอาจารย์เป็น
อืม
คุณไกรอะไรแบบเนี้ยครับก็เราก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆตาม step ครับ
อืมแต่เหมือนแบบคนก็ชอบบูอยู่แล้วอะเนาะมันก็เลยแบบชิลไปเลยป่ะ
เฮ้ยผมชอบผมชอบเพราะว่าเหมือนกับว่าเราดูละครมาตั้งแต่เด็กๆครับละครบูแอคชั่นหนังแอคชั่น
อืม
แล้วก็พ่อเมื่อก่อนพ่อเป็นนักมวยด้วย
อ๋อ
พ่อเปิดแบบมวยไทยเจ็ดสีอะวันอาทิตย์กอกหูทุกวันเลยแบบใช่ครับ
อ่า เออ
มันก็เลยติดตรงนั้นมาก็ได้มาเล่นละครบูมันรู้สึก
อืม
happy ครับ
อืม
ใช่
แต่แรกตอนนั้นสัมภาษณ์พี่โน้ตพี่โน้ตเขาบอกว่าคุณคือแบบว่าเล่นเองทุกฉากแบบไอฉากตกบันไดกิ้งกิ้งก็กิ้งเองคือแบบมันต้องอะไรขนาดนั้นพี่โน้ตถามมา
มันเป็นเหมือนแบบ
เออ
ถ้าใครฟังอาจจะแบบเหมือนชื่นชมนะแต่ว่าแบบอาจจะด้วยความที่เราประสบการณ์น้อยคือมันเป็นซีนที่ว่า
เออเออเออ อ่า
แทนกับพี่โน้ตต้องเข้าคู่กันแล้วสู้กับอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ก็จะเป็นเพื่อการถ่ายทำที่ง่ายครับก็จะเป็นพี่โน้ตเล่นกับดับเบิล
อ่า
ตัวแทนเล่นกับดับเบิลพี่โน้ต
อืม
เราก็ไม่เห็นว่าดับเบิลเราเขาเล่นยังไงเขาก็ลงมาจากบันไดโดนถีบปกติแต่เราไม่รู้เราก็เล่นไว้ก่อน
อ๋อ
โดนถีบมาเราก็หมุนตามบันไดลงมา
โอ้
ซึ่งกล้องไม่ได้รับ
อ่า
ใช่ครับใช่ก็ใช่ครับกล้องไม่ได้รับ
ใช่เขาบอกกล้องก็ไม่ได้รับต้องเล่นขนาด นี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
เออ
ก็อยากทำให้มันเต็มที่ครับไหนๆก็แบบเจ็บตัวแล้ว
อืม อืม
พี่ๆอีกฝั่งเขาเจ็บแล้วก็จะได้เจ็บทีเดียว
คุณต้องเติมเขียวไหม
มีครับมีบ้างครับใช่
มีบ้าง ในขณะที่สมัยว่าขอ stunt ได้ไหมคะพี่ มีให้
ไม่มี
ไม่
<laughs> ไม่มี
ผู้ชายมีผู้หญิงไม่มี
สมัยไม่เคยขอสมัยไม่เคยขอสตันนะ
ฉันขอ
จริงเหรอ
แต่ไม่มี
แต่ไม่มี
อ๋อ โอเค
ทำไมอะทำไมเขาถึงไม่มีให้เราเลยอะยังไง
ไม่ด้วยความที่
พี่เตอร์ว่าไงคะ
บทของเรามันไม่ได้บูเยอะขนาดนั้น
อ่
เหรอ
แต่มันแต่ก็
า
มันบูเยอะอยู่นะ
เยอะนะ แล้วมันก็มีท่ายากๆที่หนูแบบ
เยอะ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยหนูทำไม่ได้อะแต่
จะต้องแบบมีเตะฉอกครึ่งรอบ
อ่า
อืม
จระเข้ฟาดหางอะไรแบบเนี้ยครับ
แล้วมันมีซีนที่แบบกระโดดเข่าตกตรงแม่ตรงน้ำตกอ่ะอันนั้น
อ๋อ
อ๋ออันนั้นสมายเข้ากับพี่อู
นะคือที่สุด สุดๆอ่ะ
อ่า
จะเป็นพี่อูอยู่ในน้ำตก
อืม
แล้วก็สมายจะต้องโดดเข่าลอยมาจากข้างบน
จากข้างบนนะเข่าลอยลงไปอ่ะ
ใช่ครับจากข้างบนเข่าลอยมา
อ่ามีสลิงอะไรอย่างงี้ช่วย
เออ
ไม่มีครับไม่มีครับกระโดดโถมมาเลย
โอ
เจ็บด้ว้ยแต่ว่า
ใช่แล้วแต่สมายเล่นเต็มทุกรอบเลย
เออ
แล้วพี่อู๋ก็คือพี่อู๋จะคอย save ด้วยเหมือนกันใช่ครับ
อืม
ใช่เพราะว่าข้างล่างน้ำตกมันก็เป็นหินเป็นอะไร
มันก็เป็นหิน
อ่าอ่าใช่
อย่างเงี้ยก็
ใช่ครับ
ใช่
ต้องช่วยกัน save
โอ้
ก็คืออยากให้ทุกคนดูเพราะว่าทุกคนเล่นจริงเจ็บจริงใช่
ใช่ครับทุ่มเทมากใช่
เออ
บุกน้ำลุยไฟนี่เขาก็บุกไฟมาแล้ว
อ่า
เป็นการ ใกล้ไฟที่ใกล้ที่สุด
อืม
เพราะว่าอย่างฤทัยบดีครับก็จะมีโดนไฟเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแบบไกลๆอันนี้ก็คือเราเข้าไปในบ้านที่ทีมงานสร้างขึ้นมา
อืม อืม อืม
เพื่อที่แบบสร้างมาเพื่อเผา
อืม
แล้วก็คือไฟล้อมรอบเราเลยครับใช่
แล้วเราก็ไปอยู่ตรงกลางตรงนั้น
ใช่ใช่ครับวาบร้อนวาบเลยแต่ภาพสวยมาก
ภาพสวยมาก
อืม
ก็
ผมเป็นยังไงตอนนี้ที่ผมสั้นตอนนี้เพราะ
แต่ร้อน <laughs>
ไม่
ว่า
ไม่
ข้างหน้าปกติแต่ว่าข้างหลังอ่ะเป็นวงอ๋อไม่ใช่
ไม่มีแล้วนะ เอออุ้ยก็ทุ่มเทกันสุดๆเลยนะ
ใช่ครับก็อยากให้ติดตามทุกฉากเลยครับ
อืม
เพราะจะในแบบในแต่ละ EP ก็คือจะมีฉากอลังการฉากขายของแต่ละ EP
อืมอ่ะแต่ถ้าพูดถึงนะลองพูดถึงซีนประทับใจสักคนละซีนได้ไหม พูดแบบไม่ให้ spoil ประทับใจแบบไม่ spoil
ประทับใจแบบไม่ให้ spoil
เออเล่าแบบไม่ spoil
ผมประทับใจหลายซีนนะอะอย่างซีนไฟไหม้
อ่า อ่า
อันนั้นหนึ่งซีนแล้ว
เออ
ที่เรารู้สึกว่าภาพมันออกมาสวย
อืม
แล้วก็ฉากน้ำตกครับฉากน้ำตกเป็นฉากที่แทนว่าหลายๆคนนักแสดงหลายๆคนชอบ
อืม
เพราะว่าเหมือนกับว่าเราบู๊กลางน้ำตกจริงๆเลยแล้วภาพออกมาคิดว่าสวยแน่นอนครับก็อยากให้ติดตามชมกันครับ
สวย
อืมทำไมล่ะคะ
สมายถ้ามันมีที่ on ไปแล้วที่เป็นฉากที่ตลาดอะค่ะมันคือคิวบูที่มันเยอะที่สุดที่เคยเล่นมาแล้ว
อืม อืม
มันต้องพี่เตอร์เขาให้เล่นยาวค่ะไม่สามารถ cut ได้ซึ่งเราต้องพัง
อ๋อลองเป็น long take อะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ค่ะคือเราต้องพังตลาดทั้งตลาดเลยทุกเข้าทุกร้านและคิวบูมันต้องจำได้ทุกอันแล้วมันมีบทพูดด้วยโหวันนั้นเป็นอะไรที่แบบว่าเครียดมากแต่ว่าพอทำมาแล้วแล้วก็ได้มาดูตัวเองในทีวีก็ถือว่าโอ
อืม อืม
ใช่ใช่
เคใช้ได้
อืม
อย่างของแทนก็อีกฉากหนึ่งเหมือนกันเป็น long take เหมือนกันครับ
อืม
ก็คือเรารับท่าจากพี่ๆ stunt ณก่อนที่จะถ่ายเลย
อืม
เราก็ต้องจำคิวจำอะไรหลายๆอย่างใช่ครับก็คิดว่าเป็นคิวบูที่ยากที่สุดสำหรับตัวผมเหมือนกัน
อืม
อ่า
แต่ว่า ทุกๆฉากที่เป็นคิวบูที่แบบท่าสวยๆอ่ะ พี่เตอร์ถ่ายเองหมดเลย
โอ้
ใช่ครับพี่เตอร์ถือกล้องตามแม้กระทั่ง long take ของผม
อืมอืม
พี่เตอร์ถือกล้องตามหมดเลยใช่ครับก็อยากให้ติดตามชมกันครับ
พี่เตอร์เป็นทุกอย่าง
ใช่
เออ
พี่เตอร์ทำได้ทุกอย่าง
พี่เตอร์ทำได้ทุกอย่าง
เออ
ทุ่มเททุกคนครับอันนี้ผู้กำกับทีมงานนักแสดงครับผม
เออ อืมอ่ะมีอะไรอยากบอกพี่เตอร์ไหมคะหลังจากได้เห็นผลงานที่ออกไปแล้วมันสมกับความตั้งใจมีอะไรที่แบบอยากระบายถึงผู้กำกับคนนี้ของเราไหมคะ
พี่เตอร์ ระบายเหรอคะ
ระบายเลยเหรอ
ระบาย
มันอัดอั้นใช่ไหมคะ จริงๆก็พี่เตอร์เป็นคนน่ารักค่ะเวลาอยู่ที่กองเราก็เหมือนเรามีอะไรเราคุยกันได้ตลอดแล้วเขาอยากแนะนำอะไรเราเขาก็แบบว่าพูดกันเองอะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ละครออกมาก็ชื่นชมพี่เตอร์มากๆเพราะว่ามุมภาพแล้วก็การแสดงที่ออกมาถือว่ามัน perfect มากจริงๆแล้วก็
อืม
ดูในคอมเมนต์ต่างๆก็มีคนชื่นชมเยอะมากเกี่ยวกับละครของเรายังไงก็ฝากติดตามลูกผู้ชายไม้ตะพดด้วยนะคะ
อืม
ครับผมก็สำหรับแทนถือว่าแทนได้รับรู้อะไรหลายๆอย่างครับจากการมาเล่นละครเรื่องนี้ ได้คำสอนได้คำติได้คำด่า
อืม
ทำให้เราพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนกันก็ บางทีมันอาจจะมีแบบเวลาถ่ายอ่ะเราอาจจะดื้อเราอาจจะแบบอะไรไปบ้างครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอผลงานออกมาครับ
อืม
คำพูดพีเตอร์มุมภาพหรืออะไรหลายๆอย่างที่พีเตอร์ตัดสินนะครับมันออกมาดีที่สุดแล้วพอมันเป็นละคร
อืม
เราก็รู้สึกว่าที่ละครของเราผลงานของเรามันออกมาดีได้ครับเพราะว่าพีเตอร์ใช่ต้องให้เครดิตพีเตอร์เลยครับ
ต้องให้เครดิตเขา
อยากรู้ระหว่างคำชมกับคำด่าอันไหนผลักดันเราได้มากกว่ากันคะ ตอนนั้นนะณตอนนั้นนะ
สำหรับตัวผมเองอ่ะ
เออ
โดนด่าเยอะ
ผมว่าถ้าสำหรับตัวผมเองนะ
เออ
คำชมอ่ะมันสามารถผลักดันตัวผมได้มากกว่าแต่มันเลี่ยงไม่ได้หรอกครับที่ว่าการทำงานเราจะได้รับแต่คำชม
อ๋อ อ่า
ซึ่งถ้าเราทำดีอ่ะใครจะมาด่าเราถูกไหม
เออ
การที่เราโดนด่าโดนติแปลว่าณเวลานั้นเรายังทำได้ไม่ดี
อ่า
ก็ถือว่าดีครับที่ว่าเราโดนชมเอ้ยไม่ใช่เราโดนชมเราโดนด่าเราโดนติตรงๆเพราะถ้าเกิดเราไปโดนโอเราก็จะไม่รู้ว่าเราแย่
อืม อืม
ขนาดไหนถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดแบบเขาโอเราบางทีเขาอาจจะแบบ ชมให้มันผ่านๆไปแต่ถ้าเกิดเขาด่าคือบางทีเขาคาดหวังเพื่อให้งานมันออกมาดีจริงๆ
อ่า อืม
ฉันสนุกมันแล้วก็คิดว่าแบบ EP ต่อๆไปก็ ไม่แพ้กันครับ
เอออาจได้ดูการแสดงของกันและกันไปแล้วอยากให้ผัดกันให้คะแนนกันและกันว่าแบบโห ให้กันเท่าไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ย
10 10 10
อุ้ย
10 10 10 10 10
เออ
เอาพูดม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 า
ก็ทุกอย่างมัน perfect ค่ะเพราะว่า
อืม
ทุกอย่างคือพี่เตอร์เขาคิดมาหมดแล้วว่าเขาอยากให้ภาพมันออกมายังไงเราก็มีหน้าที่เป็นนักแสดงก็แสดงตามที่พี่เตอร์เขาต้องการ
อืม อืม อืม
หรือว่าเราไม่รู้หรอกว่าภาพที่ออกมาเนี่ยพี่เตอร์เขาจะถูกใจไหมแต่ว่าในฐานะนักแสดงอ่ะเราก็ทำของเราเต็มที่ที่สุดแล้ว
ครับ
อืม
ก็ไม่มีอะไรจะติมีแต่คำชมเพราะว่าสุดท้ายแล้วละคร
อืม
ขอบคุณครับ
มันก็ออกมาดีที่สุดค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
ก็ถ้าให้คะแนนสมายเต็ม10ผมให้11
เอ้ย
นี่เกิน
เพราะว่าเก่งเกิน
เอ้ย
เก่งเกิน
ไม่สมายเป็น partner ที่ดีครับหรือบางทีแบบในหลายๆครั้งสมายก็คือเป็นคนปลอบใจเป็นคนให้กำลังใจเราเหมือนกัน
เออ อ่า
หนึ่งใน แต่ละซีนที่มันอาจจะยากหรือว่าอะไรแต่ที่มันผ่านไปได้ครับเพราะว่า มีสมาย
อุ้ย
ไม่ได้อันนี้คือแบบ
น้ำตาจะไหลอ่ะ
คำพูดดูพระเอกว่าแต่ว่าแบบจริงๆเพราะว่าสมายแบบสมายคอยแนะนำ
อ่า
เราอะ เราเป็นคนมองภายในเราจะไม่เห็นว่ามุมนอกเป็นยังไงแต่พอสมายมองในมุมคนนอกครับ
อืม
มันทำให้รู้ว่าคนนอกมองแบบนี้นะ
อืม
การที่เขาแนะนำอะไรมาครับถ้าเราปรับได้ตามที่เขาแนะนำไม่ว่าจะเป็นสมายพี่อู๋พี่โน้ตพี่เตอร์หรือใครถ้าแนะนำเรามาแล้วเราทำตามเขาได้อะ
อืม
ผมเชื่อว่ามันออกมาดี
อ่า
ใช่ครับ
อ่ะงั้นขอคนละเหตุผลว่าทำไมต้องห้ามพลาดละครเรื่องนี้ค่ะ
คิดไม่ทันเลย
เอาให้เวลาให้เวลา
ก็ เหตุผลที่ห้ามพลาดสำหรับละครเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดก็
ครับ
สั้นๆง่ายๆเลยทุกอย่างครับเพราะว่ามันมี บู๊แอคชั่นดราม่าแฟนตาซีครบเลยครับ
อืม
ก็เป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่แอคชั่นที่ห่างหายไปจาก หน้าจอช่อง7นานพอสมควรเหมือนกันครับก็เชื่อว่าแฟนๆหลายคนคิดถึงละครแนวนี้ครับก็อยากให้ติดตามชมกันทุกๆ EP นะครับรับรองว่ามีความสนุกทุกๆตอนแน่นอนครับ
ค่ะสำหรับสมัยนะคะในเรื่องนี้ก็คือ อัดแน่นไปด้วยนักแสดงคุณภาพค่ะมีทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเล็กนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยเชื่อว่าใครที่ได้เข้ามาดูลูกผู้ชายไม้ตะพดของเรานะคะจะต้องหลงรักลูกผู้ชายคนนี้แน่นอนค่ะ
เออ
และลงรักอกเชยเช่นกันครับ
นี
เออ่ อ่ะดูได้วันไหนคะฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็ละครของเรานะครับลูกผู้ชายไม้ตะพดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงทางหน้าจอช่อง 7 HD ครับผม